โอ้โห หนูคาบถุงมาอวด ไหนดูสิ ไหนมา ไหนดูสิลูก เร็วๆ ไหน ไหน มา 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 โอ้โห ถุงมาอวด โอ้โห เก่งจริงๆ เอาถุงมาอวด ไหนลูก ไหน ไหน มา เร็วๆ เข้ามา ทิ้งแหละ หนูคาบถุงมาอวด ไหนอีก ไหน ไหน เอามาลูกมา มา อ้าว หกดีๆ พี่บิ๊ก เอาไม่คาบถุงแล้วเหรอ ทิ้งแล้ว พี่ทองดำ พี่บิ๊ก